สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิป relationship นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขา เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าพลังงานในวันนี้นะคะ เป็นแบบไหน ใช่ของคุณไหมนะคะ สามารถรับชมได้ทุกท่าทุกราศีนะคะ ขอเช็คพลังงานของคุณก่อน พลังงาน ความสัมพันธ์เนาะ ถ้าดูจากพลังงานหน้าไพ่นะคะ เป็นความรักที่แบบมีคนใดคนหนึ่งอ่ะค่อนข้างที่จะพยายามออกตัวแรงในความสัมพันธ์ ดูแลดี เทคแคร์ดี ใจดีกับอีกคนนึงมากๆ ใส่ใจนะคะ พร้อมที่จะแบบปกป้องดูแลความรักครั้งนี้มากๆเลยอะค่ะ เนาะ แล้วก็แสดงออกอย่างชัดเจนนะว่าเนี่ยเรารู้สึกยังไง และก็ มี คนที่พร้อมจะชัดเจนในความสัมพันธ์นี้มากๆนกเห็นถึง อีกฝ่ายหนึ่งอะค่ะ อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้นะ ที่แบบพยายามในความสัมพันธ์นี้ใส่ใจนะคะ เห็นถึงคุณค่าในความรักครั้งนี้นะคะ ความรักนี้นะคะ เป็นความรักที่แบบรู้สึกอบอุ่นอะเวลาอยู่ด้วยกันนะคะ มีความสุขเนาะ แล้วก็มีคนที่เป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ในความสัมพันธ์นี้ได้ด้วยนะคะ หรือมีคนที่เด็กกว่า อีกคนนึงอายุเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ย มีคนที่มีเสน่ห์มากๆ คุณหรือเขานะคะ โอเค มาดูกันนะคะว่า เขารู้สึกยังไงกับคุณเนาะ เหมือนเขาไป เข้าใจอะไรบางอย่างแล้วนะคะเนี่ย เพราะว่าเราถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณเนาะ พลังงานของเขาอะเหมือนเขาไปรู้ความรู้สึกของตัวเองอะค่ะว่า รู้สึกยังไงกับคุณอะไรอย่างเงี้ย คือนกเห็นถึงการที่เขาอยากไปต่อนะคะ คุณเป็นความสุขความสบายใจของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาได้เป็นตัวเองอะเมื่อมีคุณอะ เขาได้เป็นตัวเองนะคะ แล้วก็ ขอดูไพ่นี้หน่อย นกว่าถ้า คุณดูเขาเป็นคนที่ดูไม่จริงจังหรือไม่ได้ชัดเจนในความสัมพันธ์นี้ เขาอยากจะ จริงจังแล้วนะคือ ภาพนั้นน่ะที่คุณมองเขาดูเหมือนเขาไม่ได้แบบจริงใจอะไรกับคุณไม่ได้พยายามอะไรกับคุณอะไรอย่างเงี้ยเหมือนมันจะสิ้นสุดลงอ่ะแล้ว คือตอนนี้ ความรู้สึกของเขาคือ เขารู้แล้วนะคะว่า คุณเป็นคนสำคัญอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาอยากทำให้มันดีขึ้นน่ะอยากพยายามมากขึ้น นะคะไม่อยากทำให้คุณเสียใจนะคะก่อนหน้านี้ถ้าเขาสับสนในตัวเอง หรือเขากลัวก็ได้นะคนคนนี้ อาจจะกลัวที่จะมีความรัก ความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนการมีสถานะ อย่างนี้ก็ได้นะ นกเห็นความกลัวของเขาขึ้นมานะคะ กลัวความผิดหวังเสียใจเนาะ แต่ตอนนี้นกมองว่าเขาอยากจะทำให้คุณรู้สึก เชื่อถือเขาเชื่อใจเขาไว้ใจเขามากกว่าเดิมอ่ะเหมือนเขาอยากเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนที่ น่าไว้วางใจนะคะ เนี่ยพลังงานไพ่ใบนี้เนาะก็คือความภูมิฐานอะไรอย่างเงี้ยคือเขาอยากให้คุณอะเชื่อใจเขามากขึ้นนกมองว่าการกระทำของเขาอะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะก่อนหน้านี้อาจจะดูแบบอย่างที่บอกเลยว่า ไม่ชัดเจนยังไม่พร้อมนะคะ ยังมีความรู้สึกว่ายังอยากอยู่กับเพื่อนยังอยากโสดนะคะยังอยากที่จะ เข้าสังคมเนาะเนี่ยพลังงานนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ นกรู้สึกว่า เขารู้สึกดีกับคุณมากๆเลยอะเหมือนเขาอยากที่จะ ขับเคลื่อนความสัมพันธ์นี้ต่อไปนะคะความกลัวเนี่ยคนคนนี้มีความกลัวในใจจริงๆนะคะเนี่ยมันทำให้ความสัมพันธ์มันติดแล้วก็ ไม่ขยับไปไหนเลยนะคะความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนเพราะว่าตัวเขาเองก็แบบ ไม่ไว้ใจใครง่ายๆนะคะ แล้วก็ดูทำตัวลึกลับซับซ้อนนะคะไม่ยอมชัดเจนเนาะ ทำให้ความสัมพันธ์มันหยุดนิ่งนะแต่ตอนนี้นกมองว่าเขา รู้สึกหวงแหนคุณน่ะไม่อยากที่จะแบบ ปิดบังความสัมพันธ์นี้แล้วหรือว่าปิดบังความรู้สึกของตัวเองแล้วก็ได้ที่เขามีให้กับคุณนะคะเขาอยากเปิดเผยความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณแล้วนกมองว่าเขาอยากจะชัดเจนมากขึ้นน่ะมากกว่าที่เคยเป็นน่ะ อยากให้ความรักครั้งนี้ มันดำเนินต่อไปอีกสเต็ปหนึ่งอีกขั้นหนึ่งอะไรอย่างนี้นะ เขามีความรู้สึกว่าพร้อมที่จะเริ่มต้นกับความรักใหม่แล้วนะ หมายถึงว่าเขาพร้อมกับความรักครั้งนี้ค่ะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่พร้อม เขายังไม่ได้พร้อมขนาดนั้นกับการที่จะแบบเปิดใจหรือ พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอะเขาไม่ได้พร้อมนะก่อนหน้านี้ แต่ตอนนี้คือแบบ เขารู้สึกได้เลยว่าคุณพิเศษ คุณสำคัญ เขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครนะคะ แล้ว ตัวเขาเองอะดูนะ พลังงานของเขาอะค่ะ ค่อนข้างที่จะแบบคือยึดติดอยู่กับคุณเลยอะแล้วก็เสพติดคุณมากๆหวงแหนนะคะไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไปอะอันนี้คือ สิ่งที่นกรู้สึกได้นะเขาเป็นคนที่เจ้าเสน่ห์เจ้าสำราญแหละนะถ้าดูจากหน้าไพ่ก็คืออาจจะเป็นก่อนหน้านี้เนาะแต่ตอนนี้ เริ่มคิดถึงการที่อยากจะจริงจังการที่จะลงทุนลงแรงในความสัมพันธ์นะคะ คือเริ่มคิดการไกลอ่ะ ความรู้สึกของเขานะคะ โอ้คิดถึงการที่แบบอยากจะดูแลคุณอยากที่จะจริงจังในความรักครั้งนี้แล้วนะ เขาเริ่มที่จะแบบ เอาจริงๆนะคือพลังงานของเขาเนี่ย เป็นอะไรที่ดูแบบพร้อมมากขึ้นอะพร้อมที่จะแบกรับอะไรที่มันหนักๆในความสัมพันธ์นกไม่ได้บอกว่าความสัมพันธ์นี้มันหนักนะคะเพียงแต่ว่า คือเขามีความพร้อมมากขึ้นเขาไม่ถอดใจง่ายเขา เนี่ย ดูเป็นคนที่มีความรับผิดชอบมากขึ้นน่ะประมาณนั้น เขาเริ่มที่จะมี ความหวัง ในความรักครั้งนี้นะคะอยากทำให้มัน ถูกต้องชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็อยากที่จะดูแลคุณให้ดีกว่านี้ความรักครั้งนี้ให้มัน มีความสุขมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะ พลังงานเขาดีจังเลยอะความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณอะเนี่ยเขามีความปรารถนาในคุณมากๆนะคะก็คือคุณอะดึงดูดเขามากๆหรือคุณทั้งคู่นั่นแหละนะคะที่ดึงดูดซึ่งกันและกันเนาะ ก็จะมีช่วงเวลา ที่แบบได้ใช้ ร่วมกันมากขึ้นช่วงเวลาแห่งโรแมนติกนะคะนะ ช่วงเวลาดีๆหวานๆนะคะ กำลังจะเกิดขึ้นนะ มาดูกันนะคะว่า แล้วตัวคุณล่ะรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะนกขอดูพลังงานของคุณก่อน เพิ่มเติมเนาะ จริงๆคุณก็ คุณก็คาดหวังแหละในความสัมพันธ์นี้ก่อนหน้านี้คุณก็น่าจะแบบอย่างที่บอกว่าทำไปเยอะแล้ว อ่ะคุณอาจจะทำไปเยอะแล้วลงทุนลงแรงในความสัมพันธ์นี้ไปเยอะแล้วนะคะซึ่ง ตัวคุณเป็นคนทำทั้งหมดเลยอะจนถึงเวลาเนี้ยนกมองว่า คุณไม่ได้ทำอะไรขนาดนั้นแล้วนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาคุณก็ทำดีมาตลอดนะคะใส่ใจเขาดูแลเขาดีตลอดแล้วตัวเขาเองอะเหมือนจะแบบ ให้คุณน้อยมากๆเลยนะหรือว่า action ค่อนข้างน้อยมากในความสัมพันธ์เนี้ย แต่คุณก็ยังสม่ำเสมอกับเขานะเพียงแต่ว่าคุณไม่ได้แบบ พยายามขนาดนั้นแล้วนะคะ นกมองว่าคุณ ปล่อยวางมากขึ้น คุณโฟกัสเรื่องเป้าหมายในชีวิตของตัวเองมากขึ้น คุณอาจจะรู้ก็ได้นะว่าตัวเขาเองอ่ะปิดกั้นคุณนะคะ เหมือนเราเข้าไม่ถึงเขาอ่ะ เราพยายาม มาก่อนหน้านี้เยอะมากๆนะคะใจเย็นรอเขาอะไรอย่างเงี้ย คุณอดทนมากๆอะค่ะที่ผ่านมานะคุณทำเพื่อเขามามากมายซึ่งตัวเขาเองเนี่ยมีกำแพงนะคะหรือไม่พร้อมที่จะชัดเจนกับเรา มีพลังงานของการปิดกั้นเนาะจนตอนนี้คุณก็ เป็นพลังงานไพ่ใบเนี้ย นกรู้สึกว่าตัวคุณอะตอนนี้คุณกลับมามี พลังกับตัวเองอะคือมาอยู่กับตัวเองแล้วคุณเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ จริงๆตัวคุณก็เป็นคนที่แบบ เป็นคนเก่งเนาะเป็นคนที่มีความสามารถอะคุณไม่ได้ยอมใครนะพลังงานของคุณนะเป็นคนที่ดูแบบมีพลังดูยิ่งใหญ่นะคะมีอำนาจอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนนี้คุณหยุด คุณอาจจะหยุดแล้วแหละนะ หยุดที่จะทำอะไรขนาดนั้นน่ะคุณขออยู่แบบ สง่างามดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเขาต้องการเราเขาก็คงจะ action นะ คุณนิ่งแล้วนะคะ มาดูค่ะว่าเขาจะทำยังไงกับคุณคะเพื่อนๆของเรา ก็เป็นพลังงานที่แบบ นกอย่างที่นกบอกเลยดูเขามีความพร้อมมากขึ้นนะคะเนี่ยไพ่ไปเนี้ยแล้วก็อันเนี้ย ดูจริงจังมากขึ้นเขาดูพร้อมมากขึ้นแล้วก็ฟังเสียงหัวใจของตัวเองมากขึ้น เขาดูไม่ปิดกั้นเขาดูไม่อึดอัดเขาดูไม่ ไม่กดดันอะไรอะในความรักครั้งนี้นกเห็นถึง เขาปล่อยให้ความรักมันเป็นไปตามความรู้สึกของเขาเองอะค่ะแล้วก็มีความพร้อมมากขึ้นอย่างที่นกบอกเลยนะสำหรับคลิปนี้คือถ้าคุณเข้ามาแล้วคุณนึกถึงคนคนนี้นะคะ เขากำลังเติบโตขึ้นนะ เนี่ยคุณกำลังจะได้รับความรักความสุขความอุดมสมบูรณ์ในความรักครั้งนี้อย่างมหาศาลจริงๆนะคะ สิ่งที่คุณไม่ได้คาดคิดอะนะการเปลี่ยนแปลงนะคะกำลังจะเกิดขึ้นในความรักของคุณไม่ว่าคนคนนี้จะเป็นคนเก่าที่กลับมาหรือ เป็นคนที่อยู่ในชีวิตของคุณในปัจจุบันก็ได้แต่คือมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีเห็นไหมคะมันกำลังจะแบบขับเคลื่อนไปข้างหน้าเนาะ เขาจะทำยังไงคะ โอ้ดูสิคุณจะได้รับในสิ่งที่คุณไม่คาดฝันเลยนะคะ นะก็คือความรักการดูแลการเอาใจใส่ การที่เขาจะ support คุณอะ ทุกๆเรื่องนะคะอาจจะเป็นเรื่องเงินเรื่องเวลาเรื่องของ การดูแลเอาใจใส่ทุกอย่างเลยอะนะ ความรักของคุณกำลังจะ สวยงาม คุณกำลังจะมีความสุขนะคะแล้วก็ นั่นแหละเขาจะ พาคุณออกสังคมด้วยนะได้รู้จักครอบครัวเขานะคะเพื่อนของเขาอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะมันมีการปรับจูนกันมากขึ้นเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นเนาะ ก่อนหน้านี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สบายใจหรือมีปัญหากันอยู่นะคะ กำลังอยู่ใน ระหว่างคิดก็ได้นะว่า จะสู้ต่อดีไหมจะไปต่อดีไหม นะคุณอาจจะมีช่วงเวลานะคะคุณและเขามีช่วงเวลาที่แบบ ให้เวลากันไปคิดไปทบทวนน่ะแล้วก็ได้คำตอบนะนกมองว่าคุณทั้งคู่ยังรักกันแหละเนี่ย โอ้ถ้าเกิดมีช่วงเวลาที่เงียบกันไปอ่ะนกมองว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากเลยที่ทำให้ ความรู้สึกของคุณและเขาอ่ะมันชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าคุณทั้งคู่ยังรักแล้วก็ยังต้องการซึ่งกันและกันนะคะเนาะ บางท่านบางคนมีเรื่องของเด็กๆเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะ แนวโน้มเป็นยังไงคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ ใช่ค่ะ ถ้าคุณทั้งคู่นะคะ ไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์นะ ต่างคนต่างนิ่งกันไป มันเป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่งที่คุณทั้งคู่ต้องไป อยู่กับตัวเอง ไปคิดไปทบทวนนะคะ แล้วก็ได้คำตอบในความรักครั้งนี้นะคะ แล้วก็ทำให้คุณทั้งคู่เติบโตขึ้นนะคะ การห่างกันไปเงียบกันไปอ่ะ มันเหมือนเป็นการไปรู้ใจตัวเองนะคะ เกิดการคิด การตรึกตรองนะคะ ที่มันแบบ ขั้นสูงอ่ะเนาะ เป็นแบบว่าได้คำตอบที่มันชัดเจนว่า เนี่ยจริงๆแล้วคือ เราจะทำยังไงให้ความรักครั้งนี้มันแข็งแรง มันไปต่อได้เนาะ ก็มองว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาอะ โอ้โห คือจะไปต่อได้ดี แล้วก็ ไม่เปราะบางนะคะ ไม่เปราะบางเลย คือต่างคนต่างก็พร้อมที่จะรักษาความรักครั้งนี้นั่นเองนะคะ เนาะ คนคนนี้มีความพร้อมมากขึ้นจริงๆค่ะ คุณทั้งคู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกฝั่งคุณหรือเขาเนี่ยนะ จะมีความพร้อมกับความรักครั้งนี้มากขึ้น เขาจะใส่ใจคุณ จะรักคุณ คุณทั้งคู่จะมีเวลาดีๆร่วมกันนะคะ จะเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น ความรักของคุณจะกลับมาหวานชื่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ นกรู้สึกว่าอย่างนั้นเนาะ ก็มีโอกาสที่จะพัฒนาความรักครั้งนี้อยู่แล้วนะ ที่นกเห็นนะ จะเป็นความรักที่ สุขสงบนะ ร่มเย็นมีความสุขนะคะ เป็น ต้นไม้ใหญ่ที่แข็งแรง เป็นความรักที่อบอุ่น สบายใจ แข็งแกร่งนะคะ ไม่เปราะบางอีกต่อไปเนาะ โอ้ พลังงานดีมากนะคะ สำหรับคลิปนี้นะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ ก็ขอให้คุณมีความสุขในความรักนะคะ สวัสดีค่ะ